การทำ CPR หรือการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ใหญ่อายุ 8 ปีขึ้นไป สวัสดีครับผมนายPAKAWAT WONGSRIKEAW ครับ วันนี้จะมาทำขั้นตอนการทำ CPR นะครับ หรือการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ครับขั้นตอนที่1นะครับ ให้ตรวจสอบความปลอดภัยโดยรอบก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าช่วยเหลือนะครับ แต่ถ้าตกอยู่สถานการณ์ที่ อันตรายครับ อย่างเช่นไฟไหม้ตึกถล่มอย่างนี้นะครับ ห้ามเข้าไปช่วยเหลือเด็ดขาดครับ ให้ช่วยเหลือผู้ป่วยออกมาก่อน แล้วทำการช่วยเหลือต่อไปครับ ขั้นตอนที่2ครับ ให้ตั้งสติแล้วก็ประเมินอาการของผู้ป่วยนะครับ โดยการเรียกชื่อและตบไหล่ทั้งสองข้างครับเพื่อน ขั้นตอนที่3ครับ ให้ขอความช่วยเหลือแล้วก็โทรเรียก 169 ครับ โหลครับมีผู้ป่วยหมดสติอยู่ครับ อยู่ที่หอเก้าหลังครับ ให้รีบมาด่วนนำเครื่อง AED มาด้วยนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับ การประเมินการหายใจนะครับ ให้ประเมินการหายใจด้วยวิธีการตาดูนะครับ คือดู หน้าอกนะครับว่าหายใจอยู่หรือไม่ แล้วก็หูฟังคือฟังเสียงลมหายใจครับ แล้วก็แก้มสัมผัสกับการหายใจของผู้ป่วยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 5 วินาทีครับ แต่ไม่เกิน 10 วินาทีนะครับ ครับ ขั้นตอนที่5ครับ การปั๊มหัวใจครับ มีขั้นตอนการทำดังนี้นะครับ ก็คือจัดท่าให้ผู้ป่วยนอนอยู่บนพื้นแข็งนะครับ ในท่านอนหงายนะครับ ต่อมานะครับ ให้วางมือนะครับ ที่ไม่ถนัดครับ วางอยู่ตรงกลางหน้าอกครับ ระหว่างหัวนม อย่างนี้ครับ ต่อมาครับ ให้ใช้มือที่ถนัดนะครับ วางลงบนมือที่ไม่ถนัด แล้วกุมให้แน่นครับ แล้วแขน ต้องตึง ตัวตั้งฉากกับหน้าอกนะครับ ให้ทิ้งน้ำหนักลงบนแขนขณะที่ปั๊มนะครับ ซึ่งการปั๊มนะครับ จะกดประมาณ 5-6 เซนติเมตรนะครับ ความเร็ว 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีครับ หรือว่าถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงเพลงจังหวะหัวใจครับ ขั้นตอนที่ 6 นะครับ ผายปอด 2 ครั้ง ให้วางมือนะครับ ข้างหนึ่งครับ บนปากครับ แล้วอีกข้างหนึ่งไว้บนศีรษะครับ เงยหน้าพร้อมยกศีรษะขึ้นมานะครับ เพื่อให้ศีรษะแงนขึ้นไปด้านหลังนะครับ จากนั้นให้บีบจมูกนะครับ ของผู้ป่วยนะครับ แล้วทำการเป่าลม ลงไปครับ ให้หน้าอกยกขึ้นประมาณ 1 วินะครับ แล้วผายปอดซ้ำอีกครั้งครับ ครับการช่วยเหลือ โดยการเป่าลมเข้าปากอย่างนี้นะครับ จะทำให้ผู้ช่วยเหลือนะครับ เสี่ยงต่อการติดโรค จากการช่วยเหลือครับ เช่นโรคโควิด -19 โรคไวรัสตับอักเสบ A นะครับ หลีกเลี่ยงโดยการ ช่วยเหลือโดยการเป่าปากครับ ก็คือการกดหน้าอกแทนครับ คือ 200 ครั้งหรือว่า 2 นาทีนะครับ แทนการเป่าลมครับ ขั้นตอนที่ 7 นะครับ การช่วยฟื้นคืนชีพอย่างต่อเนื่องครับ หลังจากการผายปอดแล้วให้รีบนะครับ มากดหน้าอกครับอย่างต่อเนื่อง ให้กด 30 ครั้งสลับกับผายปอด 2 ครั้งครับทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าทีมแพทย์จะมาถึงครับ